เล่นน้ำในบ้านครับ ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ work from home แล้วก็สระว่ายน้ำปิด ฟิตเนสปิดนะครับ เราไม่สามารถไปทำกิจกรรมได้ พอดีไปเจอเหมือนกับว่าเป็นสระว่ายน้ำสำเร็จรูปครับ เอาไว้เล่นกับเจ้าตัวเล็กนะครับ โดยที่เราเหมือนกับว่าไม่ต้องใช้ลมเป่าครับ เหมือนเป็นสระที่มีทรง แล้วก็เอาน้ำใส่ ก็จะสามารถแช่น้ำได้เลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไร ซื้อที่ Big C ครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบสี่ บาท แล้วมันมีอยู่ในช่วงหนึ่งที่เป็นโปรโมชั่นลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทครับ โดยที่ เอ่อ เราไม่ต้องเป่าลม ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองไปแกะดูพร้อมกันนะครับ แล้วก็ใส่น้ำครับ ครับ แกะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน เขาก็จะพับเป็นเหมือนบอลลูนเลยครับ มีอะไร อันนี้เป็นคู่มือ เมื่อดึงออกมาครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นห่อผ้าครับ น่าจะสามารถวางตั้ง แล้วก็เป็นรูปอ่างได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองใส่น้ำดูนะครับ
เอออ่ะมาอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งปัดขึ้นอ่ะโอเค
พอใส่น้ำแล้วครับ ก็ดีนะครับ ไม่ต้อง เราไม่ต้องใช้เครื่องปั๊มอะไรเลยครับ เหมือนกับว่าขอบของสระจะเป็นพลาสติกแข็งครับ แล้วก็หนาพอสมควร แล้วพอเราใส่น้ำไปแล้วครับ นี่น้ำก็พอสำหรับให้เด็กอายุหนึ่งขวบเล่นได้ครับ พอเราใส่ไปเรื่อยๆครับ รูปทรงเขาก็จะดีดเป็นรูปทรงที่เหมาะสมก็คือเป็นวงกลมครับ
เอออ่ะ
ลิก้าก็เลยมีสระว่ายน้ำเล่นตอนเขาปิดสระครับ แล้วที่สำคัญครับ ไม่จำเป็นต้องใส่แพมเพิร์สที่ราคาแพงๆตอนที่ลงว่ายน้ำครับ อันนี้ <laughs> เป็นน้ำจากบ้านเราครับ
อายกระเด็นหมดแล้วไม่เปียกหมดแล้วเนี่ย เอากลัว
<laughs> ดูเขาก็ชอบนะครับ พอน้ำไม่สูงมาก เราก็สามารถเล่นกับเขาได้ เดี๋ยว คุณพ่อก็จะลงไปกับเขาด้วยครับ ตอนนี้น้ำครึ่งหนึ่งครับ จริงๆแล้วเวลาเราใส่ผมว่าใส่แค่นี้ก็น่าจะพอครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง <laughs> อ่า ลงไปด้วย ก็อาจจะทำให้น้ำล้นได้ครับ เดือนนี้ค่าน้ำเยอะแน่ๆ แต่เดี๋ยวเราก็อาจจะ ซักผ้าคลุมรถ ผ้าล้างรถ ด้วยจากน้ำตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ตัวแสบด้วยนะครับ กับการเติบโต กว่าจะโต เฮ้ย ดูแล้วเขาชอบครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามครับ
สนุกไหมครับ สนุกไหมลูก เอกอะ